วัสดีครับวันนี้มาเจอกันในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านเพชรนะครับ นี่ บ้านที่สร้างด้วยเพชร เปิดแบบนี้มันง่ายกว่าอีก นี่ มีสวิตช์ด้วยนะครับ ที่เปิดเอา ยังไม่ปิดก็ปิด อะไรเนี่ยติดบั๊ก ชุบ นี่ห้องนอนนะครับ ซับซ้อนมากเลยนะครับ ห้องนี้ นี่ ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ ห้องน้ำ นะครับ แล้วก็ ลืมตรงนี้ นี่ นี่ก็คือห้องชมวิวด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็คือ ห้องพักนะครับ นี่ ผมจะออกไปแล้วนะครับ ปิดประตู นี่คือห้องเลี้ยงม้า สำหรับไปชมทุ่งดอกไม้นะครับ อะไรเจ้าหมู นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ข้าว ที่ตักน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นคือไฮไลท์เลยครับ อนุสาวรีย์สตีฟ สวยมากเลยนะครับตอนกลางคืนเนี่ย ชุบ นี่ก็คือดอกไม้รอบบ้านนะครับ ทำเอง สำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mawin Channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ